ต่อไปนะคะเราจะสร้าง เอ พี ไอ Key นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการที่ผูกระหว่าง Cointech to you นะคะ แล้วก็กับ Binance นะคะเพื่อนๆ มาตรงนี้ค่ะ Binance นะคะ แล้วก็ไปนะคะตรงนี้ค่ะ ตรงมอนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปที่ เอ พี ไอ Management นะคะ กด แล้วก็ Create เอ พี ไอ นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ ก็คือถูกต้องแล้วนะคะ อันแรกนะคะ System Generate นะคะ แล้วก็กด Next แล้วก็ใส่ชื่อนะคะ Coin Cointech to you นะคะ จากนั้นกด Next ค่ะ แล้วก็เลื่อนนะคะ จิ๊กซอว์ให้ตรง จากนั้นนะคะ เขาจะให้เราเนี่ย อีเมล เอ่อ เป็นอีเมล Verify นะคะ ก็กด Get Code นะคะ แล้วก็ไปเอารหัสนะคะ ที่อีเมลนะคะ ไปเอารหัสที่อีเมลนะคะ เพื่อนๆ แล้วเอามากรอกตรงนี้นะ จากนั้นนะคะ อีเมลเสร็จก็ไปมือถือค่ะ ที่เราผูกไว้กรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Submit ค่ะ พอมาหน้านี้นะคะ เราก็กดไปที่ Edit นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มาตรงสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ กดนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ให้ไปตรงที่ Restrict Access นี่นะคะ เพื่อที่จะเอารหัสนะคะ เอ พี ไอ มาใส่นะคะ เอ พี ไอ address นะคะ มาใส่ตรงนี้นะ ไปก๊อปมานะคะ ในห้องนะคะ ในห้องมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปก๊อปมานะคะ เอามาแต่ตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดว่าบางที่เนี่ย เขาอาจจะมีตัวหนังสือเขียนนะคะ ก็ไม่ต้องเอาตัวหนังสือมา เอามาแต่ตัวเลขนะคะ จากนั้นนะคะ ก็เอามาวางนะคะ ตรง ตรงช่องตรงนี้นะคะ กดค่ะ แล้วก็วางลงไป วางแล้วกด confirm นะคะ อ่ะ เช็คก่อนนะคะ โอเค นะคะ ลงท้ายด้วย หนึ่งหกหก นะคะ อ่ะ ดูสิ หนึ่งหกหก โอเค ถูกค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนนะคะ ไปที่ enable นะคะ future ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เอาตรงนี้นะ เอ พี ไอ key ตรงนี้นะคะ copy แล้วเอาไปวางใน Cointech to you ค่ะ ตรงนี้นะคะ เอาไปวางใน Cointech to U ก็คือไปที่ Buy เอ พี ไอ ตรงนี้นะคะ กด แล้วก็ Add เอ พี ไอ ค่ะ อันนี้คือกระดานเทรดคือ Binance นะคะ กดไปที่ Binance Add นะคะ แล้วเอา เอ พี ไอ Key เนี่ยมาวางนะคะ เมื่อกี้เราก๊อปมาแล้วใช่ไหม เอามาวาง เพื่อนๆคะ จุดเนี้ยจะพลาดกันบ่อยนะคะ ให้ดูนะคะว่า สาม ตัวหลังคืออะไรนะคะ จดไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับ Secret Key เพราะว่าระบบมันจะเด้ง หรือเราอาจจะกดผิดอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าข้างบนกับข้างล่างต้องห้ามเหมือนกัน ไม่งั้นคุณจะเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ หก เอ ดี นะคะ หก เอ ดี อาจำไว้ เดี๋ยวเราไปก๊อป Secret Key มานะคะ จะต้องไม่ต้องลงท้ายด้วย หก เอ ดี นะ เดี๋ยวไปคอยดูค่ะ อ่ะ Secret Key นะคะ ก๊อปมาค่ะ แล้วก็กด Copy นะคะ แล้วก็เอาไปวางตรงช่อง Secret Key นะคะ วางไปค่ะ แล้วก็วางนะคะ ดูซิเหมือนไหม ไม่เหมือน โอเค เราเช็คแล้วไม่เหมือน ถูกต้องนะคะ จากนั้นกด Confirm ค่ะ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบนะคะว่าเชื่อมหรือยังนะคะ ไปที่ Buy เอ พี ไอ อีกรอบนะคะ โอเค เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ กดออก ดูสิ ถ้าจะดูแจ้งเตือนให้ไปกดตรงล็อกตรงนี้นะคะ นี่เขาก็แจ้งเตือนนะคะว่า Success แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ ไปที่ Binance นะ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ เสร็จกด save ค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ถ้าไม่กด save ทำอะไรไม่ได้นะคะ ไปกด save ให้เรียบร้อยนะคะ กด save ก่อนกด save นะคะ ไม่ใช่ก่อนค่ะ กด save แล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยกรอกรหัสนะคะ รหัสนะคะ Google นะคะ ตรงนี้นะ Security Verification นะคะ ตรงนี้นะอ่า เรียบร้อยละนะคะ เรียบร้อยละ อ่ะ อันนี้คือผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มคู่ค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ